สวัสดีค่ะ สวัสดี เช้านี้ที่สวนทิวหนองหวาย สวัสดีค่ะ สวนทิวหนองหวายรายงานตัวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่า นี่แหละค่ะ สถานที่หม่องนี้พ่อบ้านลาวเฮ็ดไว้ กินข้าวยามมื้อแลงกับเอาไว้ถ้า Happy New Year จ้า เปิดด้วยสถานที่นั่งชิลๆ กินข้าวยามมื้อแลงจิบกาแฟเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่ง พ่อบ้านกำลังหาอาหารเช้าค่ะมื้อนี้ คืออยากกินปลา นึ่งปลาใส่ผักปลอดสารพิษของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นซอยกันเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านสิได้จักโตเนาะนี่ นี่ล่ะค่ะ ปลานิลของเฮาคือเก่านี่แหละจ้า ปลานิลอยู่ที่สวนทิวหนองหวายเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็คลองล่ะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่เบ็ดตกคือเก่าค่ะ เบ็ดกับเบ็ดไม้ไผ่ค่ะ มื้อนี้ตื่นเช้ามากันนึ่งข้าวเลยค่ะ กินข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ เป็นคนดัง พ่อบ้านว่าอยากกินข้าวใหม่ นี่ละค่ะ ใส่เหยื่อกับเหยื่ออาหารก็คือข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวปั้นน้อยๆ เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้บริเวณอยู่คลองหน้าบ้านนี่มีบัวแล้วเด้อค่ะ บัวแดง บัวแดง เอาไปแกงใส่ปลาเทื่อนึงแล้วเด้อค่ะ แซ่บๆ ค่ะ รอลุ้นต่อไป พ่อบ้านของเฮาสิได้มาต้มมาแกงมานึ่งบ่น้อนี่ค่ะ ใกล้ฮอดปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้อยู่สวนทิวหนองหวายก็ปลูกผักค่ะ ปลูกผักกวางตุ้ง คะน้า ผักชีลาว ผักชีจีน ต้นหอม ข้าวโพด หลายอย่างอยู่ค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น ยังบ่ได้ค่ะ ยังบ่ได้ วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัด คนบ้านนอกบ้านนา คนภาคอีสานก็ประมาณนี้แหละเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาส่วนมากก็จะเป็นข้าวเหนียว ว้าว ได้แล้วพี่น้องค่ะ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าพ่อบ้านจะเอาหรือเปล่า ตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะ เอาอยู่ เอาอยู่ เนี่ยค่ะ เอาปล่อยซ้ำ <laughs> นึกว่าลาวสิเอา ลาวว่าตัวมันน้อยโพดเนาะค่ะเนาะ เอาลุ้นต่อไปอีกค่ะ บ่เป็นหยัง ปลาอยู่ในคลองของเฮามันมีพอได้กินอยู่ ปลาก็คือว่าแหละเนาะค่ะ ปลาธรรมชาติ บ่ได้ว่าเน้นหัวอาหาร เน้นอีหยังมากมาย ออกแม่แพร่ลูกเอง ตัวน้อยๆ นี่อย่างหลายเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวเล็กๆ น้อยๆ มันออกลูกผสมแม่แพร่พันธุ์เอง เอาลุ้นต่อไปค่ะ ว่าลาวสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อยอีก บางหันลาวว่ามันตัวน้อยโพด มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ ว้าว ได้อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงหน่อยนึงอยู่ค่ะ ตัวนี้แปลว่าเอาเนาะค่ะเนาะ เอาไปไว้กระชังแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้นว่าสิจับได้จักโตค่ะ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวล่อ มดแดงมาขึ้นแล้วค่ะ แป๊บเดียว โอ้ พ่อบ้านได้สองตัวแล้วตัวค่ะนี่ อุ้ยนะ ได้อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้ว โอ้ โอ้ ผู้นัก ผู้นักค่ะ ได้อีกแล้ว เอา เดี๋ยวนะค่ะ เป็นสามตัวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่แบบพอเพียง อยู่ในสวนของเฮากะบ่ได้ซื้ออีหยังมากมายดอกค่ะ อาหารการกิน อยากปลาก็กินปลาเนาะค่ะ เน้นปลาเป็นสำคัญ บางมื้อกะลอยตกเอามาป่นนะคะ ผุ่นดิ้นคักดิ้นแน่ เอา บ่ต้องตกใจลูก ผุ่น <laughs> กระโดดพร้อมเด้อค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกเนาะค่ะเนาะ ลุ้นต่อไปอีก อันนี้ก็หม่องแนวย่างปลาค่ะ ช่วงนี้พี่น้องก็มาหาเรื่อยๆ พอได้ให้พี่ให้น้องกิน ลุ้นลุ้นลุ้นอีกค่ะ เอามาเบิ่งนำกันค่ะ มาดูพร้อมกัน หย่อนเบ็ดลงไปประมาณจักวินาที จักนาที โอ้ มื่น ได้บ่น้อนี่ ได้บ่น้อนี่ ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณรอบๆ สวนทิวหนองหวายกันนี่ล่ะค่ะ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้ก็คลองหน้าบ้าน สวนทิวหนองหวายก็คลองรอบ คลองอ้อมเกือบสิอ้อมนะคะ ข้างหน้าก็จะมีสาหน่วยหนึ่ง แล้วก็คลองยาวเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็สิมีสา ส่วนหม่องทางพู้นพ่อบ้านลาวก็สิขุดคลองใส่ไก่ไว้ ว้าว ไม่ได้ซ้ำ อ้าว งวดนี้มันกินเหยื่อซื่อๆ ลุ้นต่อค่ะ ลุ้นต่อ แล้วก็สิมีคลองหลังบ้านอีก บ่เลิกปานใด ประมาณนี้ล่ะค่ะ น้ำล้อม เดี๋ยวจั่งใดก็สิไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผักเบิ่งหมี่ ช่วงนี้กำลังจำหน่ายจ่ายแจกผักค่ะ ผักกำลังออกผลผลิต มื้อวานนี้ก็เอาไปจำหน่ายแล้ว ได้อยู่ 200 กว่าบาทอยู่ค่ะ พอได้ให้ลูกสาวซื้อขนมเนาะ เอาลุ้นต่อไปค่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ ลุ้นกันยาวๆ จ้ะ ได้อีกแล้วพี่น้องจ๋า ได้อีกแล้ว โอ้ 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 ได้อีกแล้วค่ะ เป็นตัวที่สี่จ้า นี่ล่ะค่ะ ปีใหม่ก็สิย่างสู่พี่สู่น้องกินอยู่นี่ล่ะค่ะ อู้ ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆ พี่ พ่อบ้านเอาลงแล้วค่ะ อู้ ดิ้น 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 นี่ค่ะ ไป เรียบร้อยค่ะ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียว ได้กี่ตัวแล้วนะเนี่ย สี่ตัวแล้วค่ะพี่น้อง สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว มาเด้อ มากินข้าวนำกัน มากินข้าวอยู่สวนทิวหนองหวายค่ะ กินปลาอันที่เฮามีนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ กินสิ่งที่มี ผักกับผักปลอดสารพิษค่ะ เนี่ยค่ะ เอาลุ้นอีกต่อไปค่ะ ลุ้น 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 เดี๋ยวโทรหาถามลูกค้าอยู่ค่ะ ว่าเพิ่นเอาบ่ พอดีมื้อวานเพิ่นมา เพิ่นก็มาถามเนาะ ได้อีกแล้ว โอ้ ตัวนิดเดียวค่ะ ลูกมันค่ะ <laughs> วัยรุ่นเนาะค่ะเนี่ย ตัวกำลังวัยรุ่น พ่อบ้านบ่เอาแล้วค่ะ ปล่อย นี่ค่ะ ผลงานของวันนี้นะคะ พอได้ทอดได้กินอยู่ค่ะ พี่น้อง มาค่ะ มากินปลาสวนทิวหนองหวายนำกันเด้อจ้า ค่ะ จังใดคลิปนี้แม่บ้านก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้สวนน้อยๆ สวนทิวหนองหวายหม่องนี้นำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ